ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้ก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเป็นวันหยุดก็อยู่ที่แปลงของอาจารย์กิตย
พัด
พัฒน์นะครับที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะฮะซึ่งแปลงของอาจารย์ก็ปลูกไปแล้วประมาณห้าร้อยต้นนะครับแล้วก็ปลูกแซมแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรแล้วก็ต้นอะไรนะครับที่อยู่ตรงสวน
มัคคาเดเมีย
มะคาเดเมียนะครับก็ให้อาจารย์แนะนำนะครับแปลงนี้ก็ปลูกมาแล้วก็น่าจะเข้าปีที่สามปีนี้เนาะอาจารย์เนาะอาจารย์ปลูกไปแล้วกี่ต้นมีแนวคิดยังไงที่ปลูกไม้ชนิดนี้ครับผม
ครับ ครับปีที่สาม เอ่อรอบแรกนะครับรอบแรกปลูกสามสามร้อยต้น
ครับ
แล้ว ไม่ค่อยจะมาดูแลมันก็มันก็จะเป็นทรงพุ่ม
ครับ
แล้วเอ่อถ้าเรา เริ่มปลูกครั้งแรกเนี่ยถ้าเราตัดกิ่งแขนงเล็กๆมาเรื่อยๆ แล้วก็เอาไม้ค้ำไว้มันก็จะได้เป็นต้นเดียว
อืมอืม
แต่พอดีว่าอยู่ไกลหน่อยครับแต่นานๆมาครั้งหนึ่ง
ครับครับครับ ผมเดินเข้ามาก็ส่วนใหญ่มันจะแตกเป็นพุ่มเนาะ
ครับใช่
ซึ่งผมมองว่าอ่ามันก็จะเจริญเติบโตที่ช้าหน่อยนะครับ
ครับใช่
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือวันนี้นะครับบริษัทเราก็ได้มาแนะนำนะครับแล้วก็ได้มาติดตามไม้ก็ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยที่มาช้าหน่อย
ครับไม่เป็นไรครับ
นะครับ อาจารย์คิดยังไงถึงปลูกไม้ชนิดนี้ครับไปดูจากตรงไหนหรืออย่างไรเพราะว่าโซนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่สามารถสร้างรายได้ประจำเดือนเนาะนะครับอย่างเช่นประจำปีก็จะเป็นแก้วมังกรอะไรนะครับอีกต้นหนึ่งที่อาจารย์พูดเมื่อกี้
ครับ แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียนี่ก็คือเป็นรายได้ประจำปีไหม
รายได้ประจำปีครับ
ปีหนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง
ครับผม เพราะฉะนั้นแต่ตัวกลุ่มของไม้พยุงเนี่ยนะครับมาก็ต้องอาศัยเวลาหลายปี
ครับใช่
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็แต่บอกไว้เลยว่าแม้ว่าไม้ทุกชนิดนะครับเวลาปลูกไปมันต้องอาศัยระยะเวลา เป็นรายได้ก็คือพูดง่ายๆว่าแม้จะไม่ให้รายได้ระหว่างเดือนระหว่างปีแต่ถ้าสิบปีขึ้นไปนะครับถ้าเราดูแลได้ก็สามารถเป็นเงินก้อนให้เราได้เลย
ครับ
นะครับการออกมาติดตามของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราไม่ได้หวังเพียงแค่หนึ่งการจะจำหน่ายต้นกล้าแล้วห่างหายกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือในอนาคตเราต้องการไม้ที่จะส่งออกนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเรามีตลาดอยู่แล้วอย่างชัดเจนตรงนี้ก็ให้สบายใจได้
ครับ
นะครับอาจารย์ไปดูคลิปตรงไหนมาบ้างครับ
ตอนแรกเนี่ยดูไอ้จาก Facebook เนอะเล่น Facebook แล้วก็
ครับ
เห็นไม้มันสวยครับมันลายตัวเองก็ชอบไม้ที่สวยๆงามๆอยู่แล้วนะ
ครับครับ
ลายสวย
ก็เป็นความความชอบส่วนตัวก่อน
ครับใช่
นะครับ ญาติพี่น้องไม่ทักกันเลยครับว่าเอ้าคิดยังไงถึงจะไปปลูกไม้
ทักก็มีคนพูดหลายคนว่าเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่า
ครับผม
ว่าเคยเห็นแบบเออพันไม้อันเนี้ยราคาแพงหน่อย แล้วจะมีใครซื้อไหมที่ต้นไม้ที่ราคาแพงๆแล้วผมก็ว่าอ่าถ้าไม่ได้ขาย
ครับ อืมอืม
ผมก็ชอบลายไม้อยู่แล้ว
ครับ
ก็จะเอาทำบ้านอีกหลังหนึ่งนั้นเป็นไม้อันนี้แหละอย่าโดยโดยตรง
อืมอืมอืม อ๋ออันนั้นคือเป็นเป็นความความชอบส่วนตัวก่อน
<laughs> ครับ
นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ หลาย ๆ คนหลาย ๆ ที่นะครับ เพราะว่ากระบวนการของไม้เนี่ย ทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยปลูกไปทำไมจะไม่ตายก่อนเหรอปลูกไปแล้วจะขายให้ใคร
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทเรามาวันนี้ก็ให้ความอุ่นใจได้
ครับ ครับ
นะครับ ปีนี้เรามาปีหน้าเราก็ออกมาติดตามอีกนะครับ อาจารย์
อืม
อาอาจจะขอโทษอาจารย์ด้วยที่ สอง ปีย้อนหลังเนี่ยมันก็ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะทุกอย่างมันก็ต้อง
ครับ
safe เพราะตอนนี้วัคซีนอะไรมันมากขึ้นนะครับ การออกมาเยี่ยมดูแลลูกค้าก็จะบ่อยขึ้นและก็มากขึ้นด้วย แล้วก็แปลงไหนที่ทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ยังไม่ได้ไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ อย่างไรเราก็จะติดตามไม้ทุกต้นที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากแปลงเพาะพืชพันธุ์อนุรักษ์ของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ให้ความมั่นใจได้แล้วว่าเราออกติดตามไม้ทุกต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าปลูกไปแล้วในปีที่สามขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวทางบริษัทก็จะมีทีมงานนะครับออกมานะครับในการวัดขนาดต้นไม้วัดความสูงนะครับ
ครับ
เพื่อจะลงรายการและทำลงในแบบฟอร์มนะครับ ตามที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดนะครับ ที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกในปีที่สามเป็นต้นไป
ครับ ถ้าไม่มาเนี่ยมันก็จะเป็นพุ่มอยู่อย่างนี้แหละครับเนี่ย
ครับครับ
ถ้าถ้ามาเยี่ยมนี่คืออย่างน้อยคือมีคนแนะนำ
ครับ
พอมีคนแนะนำก็ มันคง รอบต่อไปคือถ้าตัดแต่งกิ่งเสร็จก็คือเอา มูลไก่แล้วครับลง
โอ้ไอ้ไอ้นั้นชอบเลยครับ บางทีบางทีใช้ใช้ปุ๋ยพวกเอ่อพวกขี้ไก่เนาะเรา
เร็วกว่าครับถ้าปุ๋ยปุ๋ยเคมีนี่ยังช้าอยู่นะ
อ่าเร็วมาก ครับครับ
ผมขี้ไก่ลงไอ้หนึ่งถุงนี่สามต้น
บาง ครับอืม
แล้วก็ขึ้นไป
แต่ให้ใส่บริเวณโดยรอบเนาะ
ครับ
ให้ใส่บริเวณโดยรอบ
แล้วพอดีฝนมันตกชุบแล้วมันไหลครับตัวนี้
ครับครับ
คือมันจะได้จากไอ้จากไอ้ตรงแก้วมังกรด้วยครับที่มันไหลมา
แก้วมังกร อืม แต่แก้วมังกรนี่ก็คือใช้ปุ๋ยปุ๋ยอะไรฮะ
เอามูลไก่เหมือนกันครับ
มูลไก่
เอาใส่รอบเนี่ยประมาณสองถุงต่อต้น
อ่าอ่า
บางทีบางปีก็ถุงละต้น
ครับ
แล้วเวลาฝนตกมันก็ไหลมาอย่างนี้แหละครับก็เลยผมก็เลยปลูกแซมแก้วมังกรไปเลยเพราะว่าอนาคตข้างหน้าแก้วมังกรก็จะโละอยู่แล้ว
อืมอืมอืม อืมปกติแก้วมังกรในยปลูกปลูกประมาณกี่ปีเราถึงได้โลกครับอาจารย์
บางแปลงสิบยี่สิบปีก็ไม่โละนะครับ
อ่าอ่าอ่า
คือถ้ากิ่งแก่ เขียวๆเงี้ยก็ตัดออกมันก็จะออกกิ่งใหม่มาแบบนี้เรื่อยๆครับ
อ่าอ่าอ่าครับผมอืม เพราะว่า
ยี่สิบปีได้สบาย
ยี่สิบ ปีได้สบาย เพราะฉะนั้นน่ะก็คือไม้ก็จะน่าน่าจะได้เริ่มเริ่มตัดไปด้วยนะผมว่านะครับไม้บางต้นแน่นอนหรอกการปลูกไม้อ่าถ้าการดูแลไม่ทั่วถึงบางทีไม้แต่ละต้นปลูกข้างกันก็ยังโตไม่เท่ากันเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไม้บางต้นที่ได้ขนาดก่อน ถ้าเราต้องการใช้เงินเราก็ตัดขายก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็คือถ้าบริษัทหงมู่ดูแลไปตลอดจนถึงการตัดขายไม้เนี่ยท่านคงไม่คิดจะขายไม้ให้ท่านอื่นเนาะนะครับเราก็
เออครับครับ
ติดตามกันยังไงเรื่องของการตลาดหรือเรื่องของการดูแลก็ให้สบายใจ
อืม
นะครับ การปลูกไม้แต่ละชนิดเป็นเรื่องดีทั้งหมดครับ แต่ว่าอยู่ที่เกษตรกรนะครับ ผู้ปลูกจะเปิดใจให้กับไม้พยุงสายพันธุ์นอกหรือเปล่านะครับ ในบรรดาพยุงทั้งหมดนะครับ ทุกสายพันธุ์เนี่ยทุกคน เราโตมาเนี่ยก็จะได้ยินคำว่าพยุงไทยจริงไหมฮะ
ครับครับใช่
ที่เป็นความต้องการของตลาดแล้วก็ราคาแพง แต่บังเอิญเนี่ยไม้ที่มันมีราคาแพงมากกว่าพยุงไทยในตระกูลพยุงด้วยกันคือพยุงสายพันธุ์ของเวียดนามกับสายพันธุ์ของจีน
อืม ครับ
นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสายพันธุ์ของอ่าอินเดียแล้วก็ค่อยเป็นสายพันธุ์ของไทย แต่บังเอิญนะครับ สมัยก่อนน่ะพยุงไทยก็เป็นไม้ที่หวงห้ามใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่ก็ประกาศแล้วพรบป่าไม้ใหม่นะก็ประกาศแล้วนะครับ
ครับ
แก้มาตราเจ็ดนะครับก็สามารถปลูกได้ในที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับ
อืม
ถ้าเป็นต้องการปลูกพยุงไทยก็ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนฮะไปขอแก้พันธุ์ฟรีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้เลย
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นพยุงสายพันธุ์นอกที่มีการนำเข้ามาก็ต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ เลือกซื้อจากต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะครับ
ครับผม
อย่าไปซื้อกล้าที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนมาปลูก เพราะว่าปลูกไปแล้วมันไม่สามารถที่จะแสดงที่มาที่ไปของไม้ได้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้นะครับ แจ้งตัดได้ในอนาคตนะครับ ถ้าจะตัดได้ก็คงตัดใช้ในบ้านเรา ในกรณีนั้นมันก็จะเกิดปัญหาตามมา เพราะฉะนั้นการเลือกต้นพันธุ์มาปลูกหนึ่งก็คือสายพันธุ์เนี่ยให้แก่นไวไหมนะครับ ต้องดูสายพันธุ์ด้วยสองนะครับ
ครับ
ต้นไม้ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ จะไปซื้อที่ไหนขอใบเอกสารรับรองจากผู้ขายด้วยนะครับ ไม่ใช่เดินไปที่ตลาดไปเจอสายพันธุ์แล้วก็ซื้อกันมาไม่มีอะไรรับรองนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องอันตราย
ครับ
เพราะฉะนั้นการปลูกไม้นะครับ ในกลุ่มของพืชอนุรักษ์ที่ติดบัญชีไซเตสเนี่ยนะครับ ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับ เราก็ฝากไว้หากผู้ชมหรือผู้สนใจปลูกไม่เข้าใจอย่างไรก็สามารถโทรสอบถามนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมวิชาการเกษตรได้นะครับว่า
ครับ
ไม้ที่ติดในพืชบัญชีอนุรักษ์นะมีอะไรบ้าง หรือสามารถค้นหาได้ทางตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อาจารย์ครับแปลงของอาจารย์ปลูกไปแล้วห้าร้อยต้นเนี่ยนะครับหากใครนะครับในกลุ่มของที่ผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไปแล้วนะครับ กลุ่มของพยุงไหหลำพยุงเวียดนามหรือพยุงจีนพยุงไม้ฮวงหัวลี่ที่เราเรียกกันนะหากใครมาเที่ยวที่ภูเรือ จะโทรหาอาจารย์ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
เผื่อจะได้เข้ามาดูวิธีการทำเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ
ได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสามนะฮะ
เจ็ดหกหนึ่งสอง
เจ็ดหกหนึ่งสอง ก็สามารถนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาเที่ยวที่ภูเรือก็สามารถมาเยี่ยมชมแปลงของอาจารย์ได้อาจารย์ก็จะปลูกพืชหลายชนิดนะครับในบนพื้นที่ดินที่มีมูลค่าอาจารย์สามารถที่จะสร้างเงินนอกเหนือจากรายได้ประจำที่เป็นเงินเดือนใช่ไหมฮะอย่างน้อยชีวิตราชการของอาจารย์ก็อาจจะเกษียณที่หกสิบปีอยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะแต่อย่างหนึ่งอาจารย์มีพืชบางตัวที่สามารถมีรายได้ระหว่างปีหนึ่งปีมีรายได้หนึ่งครั้ง
ครับใช่ใช่ ครับ
แต่อาจารย์ก็มีรายได้ประจำที่เป็นรายเดือน
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นอาจารย์ก็มีการวางแผนในการปลูกไม้เนื้อแข็งและไม้ที่มีมูลค่าที่สามารถส่งออกได้นะครับก็คือเช่นพยุงจีนนะครับที่เราคุ้นเคยกับคำว่าพยุงไหหลำนะครับแล้วก็พยุงเวียดนามอาจารย์ก็ปลูกเต็มแปลงผมเชื่อว่าอันนี้มันจะเป็นเงินออมให้อาจารย์และเป็นเงินก้อนโตด้วยนะครับเกษตรกรทุกคนเดี๋ยวนี้ที่เราทำการเกษตรผมเชื่อว่าทุกคนปลูกและดิ้นรนที่จะหาพืชใหม่ๆมาปลูกเพื่ออะไรเพราะปัญหาหนี้สินเรามากขึ้น
ครับ
นะครับทำไมปลูกไปแล้วทำไมยังแก้ปัญหาหนี้สินไม่ได้ราคาพืชผลผลิตทางด้านการเกษตรตกต่ำเราลองเปลี่ยนแนวคิดดูครับปลูกไม้ยืนต้นนะครับแล้วเลือกไม้ที่มีมูลค่าและสามารถตัดและส่งออกได้มีผู้รับซื้อจริงโดยเฉพาะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับพร้อมที่จะให้การดูแลเกษตรกรทั้งประเทศนะครับ ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับผม
นะครับแล้วเราก็จะได้เดินชมแปลงเนาะอาจารย์ครับแล้วก็จะได้แนะนำใครว่างนะครับเชิญได้นะครับที่แปลงของอาจารย์ที่อำเภอภูเรือนะครับจังหวัดเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ